ชื่นชอบเข้มเหรอคะหรือว่ายังไง
ชื่นชอบแป้งพับด้วยชอบเข้มด้วยก็ได้ค่ะ
ถามเข้มดีกว่าพรีเซนเตอร์สวยไหมคะวันนี้
สวยครับ เป็นเจ้าของด้วยเหรอ
ฮะ
เป็นเจ้าของด้วยว่าหรือว่า
อยากเป็นอยู่
อยากออยากเป็นเหรอ
ไม่เป็นพรีเซนเตอร์
สวยครับสวยสวย
เพราะวันนี้เราก็มาแบบก็บุกเซอร์ไพรส์กลางเวทีเลยอะมาให้กำลังใจกันเป็นไงบ้างสำหรับตัวเรา
ใช่ จริงๆก็ ทุกๆเอ่อเขาเรียกว่าทุกๆงานแหละครับ ถ้าเกิดว่ามีมีสิ่งที่เราสามารถแสดงความยินดีหรือว่าสามารถ support กันได้ เราก็ไปเกือบจะทุก ๆ ที่ไม่ใช่แค่มุกดาทุก ๆ คนที่อยู่ในกลุ่มของเราน้องนิรินทร์หรือว่าพี่ๆทุกคนที่อยู่ในกลุ่มของเรา ถ้าเกิดว่ามีมีงานอะไรที่มันสำคัญ เราก็จะไปให้กำลังใจกันครับ
ร้องเพลงเมื่อกี้คือบอกความในใจ
เออ
เออ
หรอ
อยากบอกว่ารัก
หนูว่าเพลงมันน่ารักดีค่ะก็เลยแบบเอ้ยเข้มร้องกันไหมมันดูแบบ เสียงโทนเราไปกันได้อะไรอย่างนี้
เห็นบอกว่าเราเป็นคนเลือกเพลงเอง
ใช่ก็เพลงมันเพราะ <laughs> เพลงมันเพราะดีหนูก็เลยแบบเอ้ยลองลองกันแค่นั้นเอง
คือด้วยช่วงแรกๆมุกบอกว่ามุกร้องเพลงเดิมมามาหลายปีแล้ว
มา
ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองแบบเปลี่ยนเพลงดูไหมเราลองหาเพลงมามาร้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาออกงานคู่เพราะช่วงช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของอีเวนต์ละเราก็จะมีงานคู่กันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยลองเลือกเพลงมา แล้วมุกก็รู้สึกว่าเออเพลงนี้ความหมายมันดีนะ อยากอยากให้มาร้องด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยได้หยิบเพลงนี้มามาร้อง
ค่ะ
แต่เมื่อกี้ก็โดนชงเยอะอยู่ตลอดเวลาเลยนะทุก
ครับ
ทุกสามวิเลยโดนชงตลอดเลย
ครับ
ชง
คู่จิ้นคู่จิ้นอะไรเงี้ย
ชงเข้มมาก
ชงเข้มครับชงเข้ม
ใช่
ฟื้นตำนานคู่จิ้นไหมคะวันนี้
อะไรนะ
ฟื้นตำนานคู่จิ้นไหม
ฟื้นตำนานฟื้นตำนาน
ตำนานเลยเหรอ
ก่อนหน้านี้เคย
moment หายไปนานไงก็คือกลับมาแบบว่าเออฟื้นแล้ว
อ๋อ จริงๆเรือบ้านเราเนี่ยเรือบ้านคู่ก็ไปให้กำลังใจกันมาโดยตลอดอยู่แล้วครับไม่ว่าจะที่ไหนเราก็ยังคงเป็นคู่จิ้นเป็นคู่ที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็เวลามันมี moment ต่างๆเขาก็เอาลงโซเชียลต่างๆเราก็เข้าไปดูก็สนุกดีครับ
ใช่ก็ทุกทุกคนก็ยังรักแล้วแล้วยังคงยังแบบคอย
สนุกดี ใช่ใช่
support เรายังคอยติดตามเราไปทุกที่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเวลาเราทั้งสองคนมีงานเราก็ support ซึ่งกันและกันตลอดแล้วก็ดีใจที่แฟนๆทุกคนก็ยังแบบรักเราทั้งสองคนอย่างเหนียวแน่นค่ะ
อันนี้เรือผีหรือเรือจริงคะเนี่ย
ฮะ
แบบว่าจะจิ้นจริงได้ไหมเออ
นั่นต้องต้องถามเขาดูละ
อ่าหลายคนก็ลุ้นไงเพราะว่าโดนโดนโดนจี้คำตอบ
เออ ใช่ก็แบบเหมาะสมกันซะเหลือเกิน
มัน หนูว่าเราเป็นแบบนี้มันก็ก็ happy ดี
อ่าแต่กลับมารอบนี้คุณเข้มเขาดูลุกมากขึ้นนะ
หรอ
เออเขาดูแบบกล้าปล่อยมุกกล้าเล่นกล้าหยอกมากขึ้นอะไร
มันมันด้วย
ก็เล่นได้
อย่างเงี้ย
มันด้วยความสนิทแหละครับ
สนิทใช่ค่ะ
ด้วยความสนิทแหละเพราะว่าหลังๆเราก็ค่อนข้างที่จะเจอกันบ่อยกินข้าวกันบ่อยแล้วก็มีมีกิจกรรมให้ให้กันและกันบ่อยครับในในช่วงหลังๆเราก็ค่อนข้างได้ได้เจอกันบ่อย มันก็เลยเวลาพูดคือก่อนหน้านี้มันก็จะมีความเกรงไม่รู้ไม่รู้ว่าจะต้องเล่นแบบไหนต้องต้องแบบว่าต้องถ่ายทอดความรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับพอหลังๆเราได้เจอกันมากขึ้นเราก็กล้าที่จะเล่นครับ
ละลายพฤติกรรมเหรอ
ละลายพฤติกรรม
โอเค
ตั้งแต่ซื้อหนูให้ผมเลี้ยงผมก็รู้สึกว่าเออคงไม่มีกำแพงอะไรที่เราจะคุยกันไม่ได้แล้วแหละอะไรเงี้ย
อ่าพูดถึงหนูหน่อยค่ะหนูยังอยู่เนาะ
หนูยังอยู่หนูยังอยู่
ยังอยู่ตัวใหญ่มากตัวเท่าหัวไม้เลยตอนนี้
คือ ตอนซื้อมาแค่เนี้ยตอนนี้อ้วนอยู่อ้วนมากอ่ะคือไม่รู้ให้อะไรกินเข้าไปหนูยังเลี้ยงได้ไม่อ้วนขนาดนั้นเลยอ่ะ
นอนมากนอน แม่ครับแม่ขุ นได้อะไรอร่อยอร่อยมาแม่ก็จะแบ่งแบ่งน้องกิน นิดนิดหน่อยหน่อยอะไรเงี้ยครับน้องก็กินก็กิน
แต่ตอนนี้น้องเท่านี้แล้ว
แต่กินโชคความโชคดีของเขาคือเขากินแล้วเขาวิ่ง ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับแรกๆก็จะก็จะตกใจหน่อยหลังๆก็เริ่มชินแล้วครับพอมานอนด้วยก็จะเออคุ้นชินมากขึ้นในการวิ่งของเขา เขาก็วิ่งตอนกลางคืนกลางวันเขาก็นอนช่วงยิ่งช่วงนี้เขาจะจะขี้อ้อนหน่อย จะขี้อ้อนคุณแม่โดยปกติผมจับมาลูกเขาก็จะเดินวิ่งออกอะไรเงี้ยเขาไม่ชอบที่แคบแต่ทุกวันนี้ก็จะอ้อนแม่ก็จะนอนในมือแม่อะไรเงี้ย
ตอนตอนเลี้ยงนึกถึงมุกดาไหมคะ
เนาะ
แรกๆผมจะเอาไปคืนทุกวันเนี่ย
ใช่บอกว่าแบบมุกไม่ไหวแล้วมันวิ่งมันวิ่งไม่หยุดเลยแล้วก็แบบเอออดทนไปอดทนไปเลี้ยงไป เพราะว่าเรารู้สึกว่าหนูมันเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เลี้ยงง่ายแล้วเขาสามารถแบบดูแล take care ได้ถ้าเขาพยายาม เขาเป็นคนแบบติดแตกนิดนึงก็เลยแบบว่า อ่ะช่วยเลี้ยงหน่อยจะได้แบบเป็นคนอารมณ์ดีมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาส่งให้ดูทุกวันไหมแบบเวลา
แรกๆส่งหลังๆไม่ส่งละ
หลังๆไม่ค่อยได้อยู่บ้าน <laughs> แม่ก็ต้องหอบลูกหอบเต้าไปนู่นแหละไปต่างจังหวัดไปหาอะไรเงี้ยเพราะช่วงหลังๆผมถ่ายละครค่อนข้างเยอะทำงานเยอะออกต่างจังหวัดบางทีออกออกจากบ้านเป็นเดือนแม่ก็คอยไปเยี่ยมแบบตามกองตามอะไรเอาอย่างเงี้ย
แรกๆแรกๆส่ง อืมตัวเดียวพอเหรออยากมีอีกสักตัวไหม
มีอีกไหม
จริงๆคิดอยากจะ up level แล้วครับอยากจะไปเลี้ยงน้องหมาและน้องหมาน้องแมวก็คิดคิดอยู่
อันนี้บอกใครบอกหมู
บอกสื่อผ่านผ่านบอกสื่อผ่านบอกผ่านสื่อบอกสื่อบอกบอกผ่านสื่อให้ขอแม่ครับเพราะว่าแม่
บอกผ่านสื่อ
ทุกวันนี้แม่ก็หลงพอได้เลี้ยงเขาจริงๆก็หลงก็พอได้รู้นิสัยรู้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คงต้องมาถามขอคำปรึกษาจากมุกเพิ่มเติมแหละครับถ้าเกิดจะเลี้ยงจริงๆอะไร
ไหนๆอยู่ด้วยกันแล้วขอถาม moment ที่ไปเชียร์น้องเอ่อนิรินทร์หน่อยหลานทีมพี่หนิงเอาเป็นไงบ้างเอ่ย
อ๋อในวันนั้นน้องคือดิวกับผมมาตั้งนานแล้วครับน้องบอกว่าถ้าคือมันเป็นเหมือนแบบเป็นโปรเจกต์ของเขาเองในการเรียนของเขาเขาก็จะมีโปรเจกต์ในรุ่นปีไหนปีใช่ใช่
งานโรงเรียน เหมือนกิจกรรมของโรงเรียนใช่ค่ะที่จะต้อง
เขาบอกว่า พี่ไปดูหนูนะต้องไปไปหาหนูนะอะไรเงี้ยครับผมก็รับปากว่าจะไปแล้วผมก็เคลียร์งานทุกอย่างแล้วก็ไปหา แล้วก็ไปดูน้องซึ่งน้องทำออกมาได้ดีมากทำออกมาได้ได้คือจุดโฟกัสผมอยู่แค่น้องอ่ะ
ใช่
คือน้องน้องทำออกมาได้ดีมากๆครับ
บอกเป็นพี่ชายที่แสนดีมากเลยมา support ตลอด
จริงๆมัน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 ค่อนข้างที่จะหลายกิจกรรมที่เราได้ได้ได้เจอกันพอมารักแล้วอ่ะเราไม่ว่าจะ moment ไหน moment ความสุข moment เอ่อที่ต้องมีความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยเราเราก็อยู่มักจะอยู่ในช่วงเวลานั้นอยู่เสมอเสมอครับจะไม่ไม่ไม่ทอดทิ้งครับไม่ทอดทิ้งเราก็อยู่ด้วยกันดูแลกันแบบนี้ดีครับ
แม่หนิงก็กำลังใจดีเนาะแม่หนิงก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
กำลังใจดีครับยิ่งทุกวันนี้ยิ่งแบบมีออร่านะหลังๆมีออร่านะมีความรักหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย
แซว แซว
ความลับอะไรมาหรือเปล่า
ไม่ เอ้ยช่วงหลังๆเขาสวยนะเขาแบบว่าเฮ้ยดูแลตัวเองราศีเวลาแบบออกงานเงี้ยสวยนะหรือว่าเพราะมีคู่จิ้นเหรอหรือว่ามีคู่จริงของเขาไม่รู้หลังจากนั้น
แซว อ่า
อันนี้เราฉีดยาเขาหรือเปล่า
เราไปรู้อะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
ผมเพิ่งได้เจอเขาวันที่ไปดูน้องแหละครับ
อ๋อ
ว่าทำไมช่วงหลังๆแม่ดูแบบสวยดูมีออร่าดูมีน้ำมีนวลอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ยิ้มยิ้มเขินๆของเขาแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ถ้ามีคนเข้ามาเราต้องช่วยสแกนไหมคะ
ต้องสแกนครับต้องสแกนต้องสแกนหน่อย
ยังไงโดนแม่สแกนแล้วขอสแกนกลับ
ใช่ หลังๆเป็นของพวกผมแล้วหลังๆเป็นของพวกผมแล้วครับ
ต้องแบบไหน
จริงๆไม่แค่รักแค่รักแม่แหละครับแค่จริงใจดูแลแม่ได้ในช่วงที่แม่เหนื่อยอะไรเงี้ยในช่วงที่แม่ต้องการอ้อมกอดใครสักคนหรือว่ากำลังใจจากใครสักคนแค่แค่นั้นก็ดีแล้วครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะใครที่เข้ามาก็แล้วแต่ แต่เขาบอกว่ามีมีคนมาจีบแม่เยอะนี่ใช่ไหมนี่มุกน่าจะ
สแกนยังเราสแกนยัง เราเริ่ม
มุกน่าจะรู้เยอะ
เอามุกมุก confirm หน่อย
สแกนยัง
ฮะ
มีคนมาจีบแม่หนิงเยอะ
แม่เป็นสาวฮอตค่ะ
อ๋อ
แม่เป็นสาวฮอต
สาวฮอตสาวฮอต
สาวฮอต ฮอตจริงๆไม่พูดอะไรแล้วหนูรู้เรื่องแม่แล้วเครียด
อันนี้เราติวตามคุ้มครองให้แม่แล้วใช่ไหม
เอออ่ะได้
แล้วก็
อะไรแล้วเรา อ่ะ
หนูขอนิดนึงได้ไหมหนูไม่ได้ถ่ายแบบคู่กันเราได้เกมมาแล้วมุกดาเป็นไงบ้างขอย้อนนิดนึง
อ๋อ
ถ่ายแบบคู่กัน
เออ
สงกรานต์เหรอคะ
อาสงกรานต์
ใช่ใช่
โอ้ไกลว่าอ่าก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็เขินๆด้วยเพราะว่ามันแบบค่อนข้างเป็นแนวที่ไม่เคยได้ถ่ายเท่าไหร่แล้วก็ถ่ายกับเข้มด้วยค่ะ
เออเราเห็นของกันและกันเรียบร้อยหมายถึงว่า
ฮะ
ซิกแพคซิกแพค
ซิกแพคหรืออะไรนี้
ซิกแพคซิกแพคไหมซิกแพค
อ่า ถ้าซิกแพคเห็นอยู่แล้วค่ะเป็นเรื่องปกติไม่ไม่ได้เขินอะไรแต่ว่าเวลาถ่ายมันค่อนข้างแบบเป็นใกล้ชิดก็เลยจะเขินๆบ้าง
ยังมีเยอะครับยังมีอีกเยอะ
อ่ะ
ใช่แต่ว่ามัน
รอดูของมุกนี่แซบเลยผมบอกแล้วว่าแซบแซบเลยแหละ
มันมันยังมีเซตที่ที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาด้วยใช่
ใช่ใช่
ก็รอเนาะรอรอติดตามกัน
รอรอก็หนูยังไม่เห็นภาพนั้นเลยตอนนี้
รอลอยกระทงเนาะไปปี
โอ้
อ่ะเราจะเอาทุกเทศกาลเลยโอเค
ยาว โอเค
อ่าโอเคอ่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
insert insert คู่นิดนึง